มามา มาโซ้ยนำกันพี่น้องเอ๋ยหิวข้าวแห้งแล้ว เมื่อกี้พี่เอ็ดลงมา มาซิมอยู่คำหนึ่ง ขึ้นไปเทิงเดี๋ยวจักหน่อยก็มากินอีก คิดว่าแม่เฮ็ดบ่ทันได้แล้วก็เลยบ่ทันได้กินเนาะพูดมันข่อยจัดจานงามบ่งามเฮ็ดอีหยังก็งามเบิดคือเจ้าของมันสิเป็นงากของเนาะเอาข้าวตักใส่ถ้วยแล้วขวมใส่จาน <laughs> อืมเธอ เธออย่ามาบังข้าวฉันสิผักอ่ะ ผักหอมป้อมจ้ะบ่มาบ่บ่มาน้ำติหืมบ่มาน้ำติคือว่าตัดแล้วเส้นนี้ก็ได้มันยังยาวยุ่ยๆอยู่ติอืมอืมเล็บมือนางข่อยแม่ <laughs> เล็บมือนางดอก ตีนไก่เป็นตีนเลยเนาะอืมแบบที่พูดเลยเนาะเนาะใส่บินของแล้วขั้นไปเอาอืมอืมน้อยเล่นอยู่เทิงพี่อ๋อยอะไรบ่ลงมาเมื่อคืนนะคือบ้านเฮาเลยพี่น้องยามหิวจึงลงมาลูกอะไรอืมหมูยออร่อยอร่อยจากฝีมือเราทำเองน้องน้องอืมแซ่บเลยพี่น้องยำมือยำแซ่บเลยเพราะหยังเพราะแม่เอ็มม่าเฮ็ดบ่ได้เก่งเพราะว่าลังเฮือนน่ะจนมากเฮ็ดที่ให้ลูกแบบบ่เผ็ดน่ะแหมอืมเจ้าของมาเติมพริกอ่ะมันก็บ่แซ่บบัดนี้ลองเฮ็ดเผ็ดรสชาติเจ้าของลองเบิ่งแซ่บอันหยังบ่ต้องกลัวลูก <laughs> เดี๋ยวมันกินบ่ได้สิดูดพี่น้อง ดูดแต่ปลาทิพเขาให้เห็นบ่ผู้เฒ่าบ้านเราเฮ็ดจังซี่เนาะให้ลูกให้หลานกินนะกินบ่ได้แม่ไม่ตู้มันเผ็ดเพิ่นว่าผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ดูดเส้นบักฮวงเส้นบักแตงน้ำลายก็ยืดออกมาน้ำพี่น้อง ไปบ้างในฝาทิพข้าวลูกหลานก็กินแซ่บหลายทั้งเทื่อปากเป็นแดงๆเคี้ยวหมากเนาะกินหมากนำลูกหลานกินเสยเดี๋ยวนี้เขาบอกแล้วเด้อเด็กน้อยก็ทันสมัยนะขี้เดียดได้เด็กน้อยเดี๋ยวนี้หั่นอืมบ่กิน แล้วมันก็กินเผ็ดน้ำได้ละวะเด็กน้อยเสมอนี่ก็ได้ ได้ยินเสียงงานพี่อ๋อยอยู่ข้างบนแล้ว ใส่ที่ลงมากินน้ำละ กินเขาก็บอกเข้ากล้องน้ำหรอก เขาอาย อายเหมือนแม่จ้ะ บ่เข้าก็ย้านพี่น้องเนาะเขาก็ล่อเอาเนาะ ล่อมาเข้าทีละน้อยทีละหน่อยเนาะ คันแม่บ่เซาเฮ็ดคลิปเนี่ย ปีหนึ่งมันสิบ่เข้ามาเข้าให้เฮาเนี่ยบ่ <laughs> อย่าไปบังคับลูก ลูกเขามาชอบก็ช่างเขา แต่จริงๆก็อยากให้เข้านำอยู่ <laughs> มะเขือเล่น อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย หนวดปลาหมึกค่อยนะ หนวดปลาหมึกนี่ ย่างกันได้พี่น้องกับลูกมันแต่คนมักหนวดปลาหมึกมันแซ่บเนาะ แซ่บคนโตมัน อืมเผ็ดเลยได้พี่น้องเนี่ย ได้สืบปากเลยเด้ ภาพก็จะบ่ค่อยชัดเนาะ ใส่แพทไทย ตกใจเจ้าของเลยมันใหญ่แห้งไง คนออกงานหลายหลาย อากาศมันดีแดดออก อยากไปหาเลาะคือกันแหละมื้อกันเลยค้าเฮ็ดกับข้าวอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็อยากอยากแล้วก็กินกินแล้วก็หลับเท่านั้นแหละเนาะบัดนี้ง่วง นอนเลย นอนเวียนตื่นขึ้นมาให้จักเลยจังใดเด็กน้อยยังพ่อแม่อ่อยอยู่เนาะ นะฮะผู้เฒ่านี่ตื่นจักไผสิอ่อย ผัวก็บ่อยู่ ผัวไปเฮ็ดงานคนที่เห็นผัวอ่อยก็ได้ แล้วอยู่แล้วก็บ่อ่อยดอกว่า เว้าไป แม่มากเลย <laughs> อุ้ยมันเหี่ย เหี่ยไม่เป็นไรกินเลย โต๊ะเราสะอาดบ้านเรา เนาะ อืม พี่น้อง บาท่าไหม กระดูกมั้ย อืม ฝรั่งงงเลยพี่น้อง อืมคนชอบกินอะไรเนี่ย ตีนไก่มันมีอย่างกินครับบ่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกครับ อืม กินได้จังไดวะซั่น พ่อเอ็มม่า แต่งงานมาก็หลายปีแล้วก็ยัง บ่หายสงสัยกินยามใดถามยามนั้น แต่ว่าปลาหมึกเนี่ย เวลาผัดกะเพราเนี่ย ก็ให้เพิ่นกินอยู่เด้อพี่น้องบ่ได้ให้หลาย แล้วก็กินอยู่เด้ อืม หาบ่ได้ใส่หลายคันกินแบบ เลยแล้วก็คือย่านแล้วบ่อิ่มเห็นไหม ย่านบ่อิ่มคือพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนาะแล้วผัดกะเพราก็ใส่ปลาหมึกให้แล้วน้ำน้อยหนึ่งอยู่ ขึ้นช่ายก็หลายหลายพี่น้องแซ่บ โอ้ยขึ้นช่ายแล้วเซลเลอรี่อืม ยำน่ะ ถ้าเราเห็นน้ำยำแซ่บ ก็คือแซ่บแล้วถ้าเราเห็นน้ำยำบ่แซ่บ มาปรุงมันบ่มันเฮ็ดจังได๋ก็บ่แซ่บนี่ใส่ลงไปน้องชูก็ได้บ่แซ่บ แม่มาคือกัน เฮ็ดหาเทื่อที่มีแซ่บอยู่เทื่อเดียวแหละ <laughs> เฮ็ดบ่แซ่บก็กินคือเก่าตัวเนาะพี่น้อง ฝีมือเจ้าของ สิถ่ายผัวเฮ็ดให้เราเฮ็ดกินบ่เป็นนะเราเฮ็ดให้กินบ่เป็นเด้ยำน่ะ อืม เราก็ต้องทำเอง ก็ ก็ลังมาบ่มีแนวกินบ่มีจังไดนะพี่น้องอืม นี่ว่ามันเนาะ ตรงนี้ก็เว้นกลางคืนก็ต้องปิดตลอดพี่น้อง ม่านต่างๆมันตรงกับแสงพอดี เออมันส่องไปเห็น มันคือ ว่าสิไปข้างนอกนะมื้อนี้ ว่าจะไปกินข้างนอก อากาศมันดี ไม่อยากใส่เสื้อแจ็คเก็ตก็เลยกินข้างในนี่แหละปะ ก็ยังยินเสียงจะโดนแล้ว พี่ออย ไม่ลงมา ได้ยินเสียงย่างจากข้างบนลงมา ลูกสาว เข้มเคียม เคียมมาก ย่างอยู่เฮือนสะเทือนฮอดวัด ใส่การกับเยี่ยมดองนะ ถ้าอยากก้มหวานคุณหอมมันกินบ่ได้มันเหนียว อืม แซ่บอีหลีเด้อ
แม่นแหวนของอ้อยอยู่ไส
แหวน
ที่อ้อยวางอยู่หั้นจั่งเอาเฮ็ดหม้อ
เอ้าก็จะเอาต่างกันเดี๋ยวแม่บ่ได้เก็บได้ล่ะอืมเจ้าของว่ามันจะต่างมาถามแหวนแหวนเพิ่นเฮ็ดนี่แม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเอง งานฝีมือ ไว้ไปใส่อยู่หน้าต่างจำหม้องว่างบ่ได้ มันแหวนเบาๆซื้อให้บ่แม่นเนาะ เหนือย่างกับข้าว แซ่บคือหยังอ่ะ ไม่หุงข้าวเจ้า อืม ก็เป็นอิ่มๆนะพี่น้องมัน ยำหลายกว่าข้าวเนาะ ข้าวถ้วยเดียวนึง เอา ตรงนี้เสียงนางลูกเขาบอกตุบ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  เวลามันเครียดแห่งคักพี่น้องเสียงนางตึงๆตบตบตบ มันอยากให้เราได้ยิน อย่างละแมงนะมันบ่เจ็บตีนเนาะ <laughs> อย่างเฮียงก็อยากแล้ว มื้อนี้ว่าเสื่อม เก็บอันนี้แหละ เก็บของตกแต่งสำหรับโพสแกนนี่สำหรับอีเตอร์เนี่ย คนอื่นเขาจะเก็บแล้วบ่ได้แหละ แม่มาบ่ทันได้มีเวลาเก็บเก็บมื้อนี่แหละสีเหลืองๆออกไปหมด ไปตกแต่งอีกปีหน้า บอกให้มาเก็บดอก บ่เก็บซอยดอก ตกแต่งซอยได้เพราะตื่นเต้นที่ได้ขนม มันผ่านไปแล้ว บ่เก็บบัดนี้บ่จะเก็บแล้ว อืมขอโทษด้วยจ้ะ sorry ดิฉันเรอค่ะ แต่อาจจะเสียงไม่ดังนะ เสียงพอดีเป็นตาหันแหละพี่น้อง เนี่ย มันยังไม่ย่อยให้ผมเนี่ย ว่ามันเส้น ว่ามันวุ้นเส้นเราจะกินใส่น้ำกัน อืม หนวดปลาหมึกอะของโปรดของครอบครัว บ่แม่นของครอบครัวเนาะเพราะเอ็มม่ากับเอ็มม่ามามัก หนวดปลาหมึกใส่ยำพี่น้องเอ้ย ที่สุดของที่สุดแล้วจ้ะ อยากไปย่างเล่นซะอากาศดีๆที่ก็ได้ หาเลาะย่างถ่ายรูปไป ที่บ้านนั่นแหละ ค่ำแล้ว ย่างก็สิบ่ค่อยงามแล้ว แดดมันอยากบดอยากเบิดแหน่แล้ว อืม เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือล่ะพี่น้อง โอ้เบิดอีหลีจ้ะมันหลาย ข้าวกะว่าบ่หลายก็บัดหลายอยู่เด้แต่ว่าย่ำหลายกว่าข้าว อืม ขอกินตีนไก่นี่อีกตีนนึงก่อนก็พอแล้ว พอต้นเบิดแล้วเนาะตีนไก่ มื้อนั้นเอาหอยมาแกงเนาะหอยจูบ อีเด็กน้อยโปแลนด์ มาตา ซื้อมาตา มันไม่เห็น เธอกินแต่สไนยาตีว่าซั่น คือหอยคืออย่างแหละสไนยาเออ ไม่เห็นเออ มันบอกมันมา ปลาหมึกฉันก็กินเนี่ยอ้าวฉันมา มันเข้าใจเขาอยู่เนาะเขาบ่กินอืม ก็เฮ็ดท่าทางแบบรังเกียจอะไรพี่น้องเด็กน้อย มันบ่รู้หยังคันฝรั่งก็อาจจะแบบคันผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบซื่อๆเนาะ เขาบ่กินในประเทศเขาประเทศโปแลนด์ คันภาษานอร์เวย์ก็เรียกพูลประเทศพูล เบิดเลยพี่น้อง อิ่ม สิพยายามกินต่ออยู่ คิดว่า จะกินได้บ่ได้วงกัน คลิปนี้พอจะมีเลยเด้อพี่น้องเด้ออิ่มแล้วไปบ่เป็น ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปของแม่เอมม่าและจ้าแม่เอมม่าช่องแม่เอมม่านอร์เวย์ ขอบคุณพวกที่กดไลค์กดแชร์พวก ที่ติดตามก็ขอบคุณเวลาด้วยจ้า ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งด้วยจ้าอาจจะได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่ก็เข้ามาเบิ่งเด้อ <coughs> เพราะว่าเทื่อเขาสิเฮ็ดได้บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องปวดแขนปวดขาเฮ็ดกับข้าวเนี่ย แม่ไม้เฮ็ดยำเนี่ยใส่แค่ชั่วโมงอะเต็มที่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่คันถ่ายคลิปไปพร้อมนั่นชั่วโมงชั่วโมงกว่ามันที่พี่น้อง บางคนก็สิว่า บ่ได้บอกมึงถ่ายได้บ่สิว่าเด้เนาะบ่ได้บอกก็ยากข่อยอยากเฮ็ดเนาะแต่หมายถึงว่าเว้าปันฟังซื่อๆอุ้ยเออผักติดแข้ว เว้าปันฟังซื่อๆว่ามันเป็นจังไดน่ะนะว่าอยากให้เบิ่งนะแหมอยากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่อีกแล้วจ้า คลิปหน้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย